ก็คงไม่มีอะไรผิดพลาดแล้วนะครับมีข่าวว่าราฟาเอล เลอาครับต่อสัญญากับ AC มิลานไปจนถึงปี 2028 แล้วนะครับ ถือว่าเป็นข่าวดีก่อนเกมเลยนะครับ อันนี้เป็นรายงานข่าวจากกาเซสตาเดโลสปอร์ตครับรายงานบอกว่าราฟาเอล เลอาครับได้ต่อสัญญาใหม่กับ AC มิลานไปจนถึงปี 2028 นะครับต้องบอกว่าสัญญาเดิมของเลอาครับจะหมดลงในปีหน้าแต่ทั้งสองฝ่ายได้บรรลุข้อตกลงสัญญาใหม่แล้วซึ่งจะทำให้เลอาครับอยู่กับทีมต่อไปอีก 5 ปีเลยทีเดียวรายงานก็บอกว่าเลอาครับได้เซ็นสัญญาใหม่หลังจากที่ Sporting Lisbon ได้รับเงินชดเชย 22 ล้านยูโรจากเลโอครับซึ่งเป็นเงินที่ Sporting Lisbon เนี่ยควรได้รับหลังจากที่เลอายกเลิกสัญญาตัวเองโดยที่ไม่ได้ตกลงกับสโมสรและย้ายไปเล่นในแดนน้ำหอมเมื่อปี 2018 ทางด้านของสื่ออย่าง Sky Sport อิตาเลียครับไม่ได้ยืนยันว่านักเตะเซ็นสัญญาใหม่แล้วแต่รายงานว่าทนายความและครอบครัวของเขามาอยู่ที่เมืองมิลานและหลายวันถัดจากนี้ไปเนี่ยจะเป็นช่วงเวลาที่สำคัญครับสำหรับสัญญาใหม่ของเลอานะครับจะมาพร้อมค่าเหนื่อย7ล้านยูโรพ่วงด้วยโบนัสการเซ็นสัญญาอีก2ล้านยูโรและเชื่อว่าค่าฉีกสัญญาของเขาจะสูงกว่าตัวเลข150ล้านยูโรในปัจจุบันอย่างแน่นอนครับ ดาวเตะวัย23ปีอย่างเลอาเนี่ยต้องการที่อยู่ในถิ่นซานซิโร่ต่อไปและมีรายงานว่าปฏิเสธข้อเสนอจากเชลซีรวมถึงของเรอัลมาดริดนะครับ เลอาเนี่ยเป็นนักเตะคนสำคัญของเอซีมิลานที่ผ่านการคว้าแชมป์กัลโช่เซเรียอาอิตาลีในฤดูกาลที่แล้วและฤดูกาลนี้ก็พาทีมเข้าถึงรอบรองชนะเลิศของรายการยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกด้วยครับบอกเลยว่าตอนนี้ราฟาเอล เลอาครับพบกับอาการบาดเจ็บจากเกมเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาแต่ก็เดินทางเข้ามาพักที่โรงแรมของมิลานครับพร้อมกับเพื่อนร่วมทีมแต่ตอนนี้ถูกคาดหมายว่าราฟาเอล เลอาครับไม่น่าจะพร้อมสำหรับการเจอกับอินเตอร์มิลานเลยในเกมแรกของยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบรองชนะเลิศนะครับ ต้องมาตามว่าจะเป็นยังไงต่อไปแต่ตอนนี้ครับได้ต่อสัญญาใหม่กับ AC มิลานไปจนถึงปี 2028 ยินดีด้วยนะครับโอ้โหทุกคนเลยครับมีความคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะขอบคุณครับที่รับฟังนะครับผมจัดไปให้วัยรุ่นจัดไปยาวๆเลย